อันนี้คือกาแฟดอยช้างนะครับ ดอยช้าง โอ้ กินแต่กาแฟนะครับ เวลาเดินทางอะ ดูดิครับ <coughs> นี่ก็กาแฟสองแก้วเลยนะครับ อันนี้เป็นกาแฟโบราณนะครับ ที่เป็นแบบกาแฟร้อนนะครับเพื่อนๆ ดูดิครับ เดินทางก็กินแต่กาแฟดูดิ โอ้ เข้มจริง เข้มจริงๆ คันนี้นะครับ มีคนขับรถให้นะครับวันนี้ ไม่ต้องขับรถเองก็จะรู้สึกชิลๆ มากกว่า โอ้ บรรยากาศสวยงาม จุดแวะพัก แวะกินกาแฟครับ รอเพื่อนเคยเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ สถานที่สวยงาม โอเคนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ กาแฟกับที่นั่งสวยๆ นะครับ